วันนี้ค่ะโบจะพาไปชมนะคะ Mazda 3 ค่ะ ใหม่ปี 2022 ค่ะ ว่ามีการปรับเปลี่ยนเพิ่มออปชันอะไรมาบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะโบจะพาไปชมนะคะ Mazda 3 ค่ะ ใหม่ปี 2022 ค่ะ ว่ามีการปรับเปลี่ยนเพิ่มออปชันอะไรมาบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับMazda 3 นะคะ ปี 2022 ค่ะ มาพร้อมกับสีใหม่นะคะ Bronze Platinum Cross ค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้าค่ะก็ยังเป็นตามสไตล์เอกลักษณ์ของ Mazda นะคะ มีเส้นค่ะ โครเมียมนะคะ Signature Wing นะคะ ที่สอดรับกับโคมไฟหน้านะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปค่ะ ได้ล้อแม็กอลลอย 18 นิ้วมานะคะ ในส่วนตัว C เริ่มต้นนะคะ ไล่ล้อแม็กอลลอย 16 นิ้วนะคะ ตัว S ก็จะเป็น 18 นิ้วนะคะ ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายค่ะ ไฟท้ายนะคะ ก็เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ โปรเจคเตอร์นะคะ ในส่วนด้านหลังค่ะ เซ็นเซอร์ถ้าเป็นตัว C ค่ะ ตัว C ปรับเพิ่มกล้องมองหลังเซ็นเซอร์หลังมาให้นะคะ ในส่วนของตัวท็อปก็จะมีทั้งเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังมาให้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเซ็นเซอร์หลังนะคะจะปรับมีแค่ 4 จุด แต่ระยะการทำงานหรือว่าจับก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ ค่ะและในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ ถ้าเป็นรุ่นท็อปค่ะ เราก็จะได้เซ็นเซอร์หน้าและเซ็นเซอร์หลังนะคะ แต่ค่ะในตัว S ค่ะ เราจะได้เซ็นเซอร์หน้าเพิ่มขึ้นมานะคะ ค่ะและในตัว C นะคะ และตัว S ค่ะ มีเพิ่มระบบนะคะ AFS มาให้นะคะ เป็นระบบค่ะปรับองศาไฟนะคะ ตามการเลี้ยวของรถนะคะ ระบบนี้นะคะเมื่อเราขับรถในทางโค้งค่ะ ระบบไฟนะคะจะปรับตามความโค้งของถนนนะคะทำให้เราสามารถเห็นเส้นทางได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ขับขี่ทำให้เราสามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของด้านในกันต่อนะคะ ว่ามีการปรับเพิ่มอะไรมาบ้างค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวโบจะพามาดูภายในของ Mazda 3 นะคะ ปี 2022 ค่ะ ภายในยังได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็ยังได้นะคะปุ่ม Push Start ค่ะ ก็ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มี Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยมาให้นะคะ หน้าจอค่ะ แสดงข้อมูลการขับขี่นะคะ เป็นแบบ ดิจิตอลนะคะ แล้วก็เป็นแบบสีนะคะ แล้วก็เป็นส่วนของหน้าจอ Windshield Active Driving Display นะคะ ที่ยิงขึ้นบนกระจกนะคะ มาให้นะคะค่ะ หน้าจอนะคะ Center Display ค่ะ ขนาด 8.8 นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ค่ะ Android Auto ได้นะคะ พร้อมปุ่มควบคุมค่ะ Center Commander มาให้นะคะ แอร์ค่ะ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ มาเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ค่ะอัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ พร้อม 2 โหมดในการขับขี่นะคะมีเบรกมือไฟฟ้านะคะออโต้โฮมาให้นะคะ ค่ะและในตัวท็อปนะคะ ก็ยังได้ลำโพง Bose 12 ตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ รับรองได้ค่ะว่าเสียงก็ยังไพเราะเสนาะหูอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะและด้านหลังนะคะ ก็ยังมีแอร์หลังมาให้นะคะทำให้ผู้โดยสารด้านหลังนั่งเย็นสบายแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ และเครื่องยนต์นะคะ ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G 2000 ค่ะ แรงม้านะคะอยู่ที่ 165 แรงม้าค่ะ แรงบิด 213 นิวตันเมตรนะคะ อัตราการประหยัดสิ้นเปลืองนะคะอยู่ที่ 15.9 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ และราคาค่าตัวของเจ้า Mazda 3 ปี 2022 นะคะ ในส่วนของตัว C ค่ะ มีการปรับเพิ่มขึ้นมา 10,000 บาทนะคะ ราคาค่ะจะอยู่ที่ 979,000 บาทค่ะ และรุ่น S กับ SP นะคะ ตัวนี้ค่ะราคายังคงเดิมค่ะราคาตัว S นะคะจะอยู่ที่ 1,069,000 บาทค่ะ และรุ่น SP นะคะจะอยู่ที่ 1,198,000 บาทค่ะ และสำหรับ Mazda 3 นะคะ ก็มีให้เลือกถึง 2 ตัวถังค่ะ จะเป็น 4 ประตูซีดานนะคะ หรือจะเป็น 5 ประตูฟาสต์แบ็กค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ อยากจะได้แนวเก๋งหรือว่าแนวสปอร์ตเราก็มีให้เลือกค่ะ โบขอฝากแคมเปญนะคะ Mazda 3 ปี 2022 นะคะ ดอกเบี้ยค่ะ 1.99%นะคะ ดาวน์ 25%ผ่อน 48 งวดนะคะ และฟรีประกันภัยชั้น 1 ค่ะ Mazda Premium Insurance ให้ 1 ปีนะคะ รับประกันคุณภาพตัวรถนะคะให้ 3 ปีหรือว่า 100,000 กิโลค่ะ และยังมีบริการนะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานถึง 3 ปีเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ที่โชว์รูมมาสด้ามิตรแท้ข้างบิ๊กซีนะคะ หรือโทรมาค่ะ 077 ค่ะ 600 109 ค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากติดต่อโบโดยตรงนะคะ เดี๋ยวโบจะแปะเบอร์โทรและลิงก์ไลน์ไว้ให้ทางด้านข้างนี้นะคะ แล้วติดต่อมานะคะ ค่ะวันนี้นะคะโบก็ขอจบการรีวิว Mazda 3 ปี 2022 ไว้แค่นี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าค่ะ โบจะพาไปชมรถรุ่นไหน หรือว่ารีวิวดูรถรุ่นไหนอีก อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ